สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้ และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านและงานโซลาร์เซลล์ครับอ่ามาดูครับคลิปนี้ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับนะ ล้างแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็พอขึ้นไปไปล้างเนี่ยเราก็ไปเช็คไปเช็คดู อ่าอย่างที่บอกนะว่าล้างแผงเราไม่ได้ก้มหน้าก้มตาล้างอย่างเดียวนะครับ ก็เช็คระบบให้ด้วยนะครับ พี่ก็บอกเออฝากเช็คให้หน่อยน้องก็ทำไว้ดีไหมโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยครับ <laughs> โอ้โห
สองแผงได้เท่าไหร่ร้อยสามสิบ
ไม่อยากจะว่าใคร เอาเป็นว่า
สี่ร้อยประมาณร้อยสามสิบประมาณนี้ร้อยสามสิบกว่านะ
ไฟล้างแล้วก็งานติดตั้งไม่ไหวเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยผมวัดให้ดูก่อนเลยเนี่ยเนี่ยวัดโวลต์ให้ดูก่อนเลย
นี่นะก่อน เราทำนะ โอเคนะ
สิบสิบสองแผงนะ ถ้าจำไม่ผิดของพี่เขาสิบสองแผงนะครับ
แผงนะ
มีห้าร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ยเจ็ดแผง
เสร็จ
มีสองร้อยแปดสิบวัตต์เนี่ยอ่าห้าแผง แต่ทำไมทำไมโวลต์เนี่ยมาแค่ร้อยสามสิบโวลต์นะครับผมข้องใจมากเลย
ไปครับ ไหนยกดิ ยกขึ้นเลย
อ่า ก็เลยเสนอพี่เข้าไปบอกพี่ควรจะต้องแก้ไขทั้งหมดนี่ครับ
ไม่มีอะไรยึดเลย
นี่
ใช้อะไรยึดอยู่ครับ
นี่ช่างเซนครับ ยกให้ดูเลยครับ
<laughs>
อ่างาน mounting
แล้วแล้วดูวาง
<laughs> โอ้โห
วางอย่างนั้นเลย
งาน mounting นี่งานแบบชาวบ้านเลยครับไม่ได้นะครับ
โอ้โห อย่างเงี้ยนะ
งานชาวบ้านอย่างนี้ไม่ได้ครับ นี่ครับดู
ถูกต้องไหม
เอาวางไว้เฉยๆครับไม่มีจุดยึดใดๆทั้งสิ้นครับ
อันนี้ด้วยอันนี้วางไว้ก่อนดูดิอันนี้ด้วยไหม
แล้วแปะลงไปเลย
อ่าวางวางค่อยๆวางไป
แล้วเหล็กครับ ทับสายไฟไปเลยครับ นี่เป็นไงเนี่ยยกให้ดูทีละแผงเลย
อ่าดูดิเหมือนกันไหม
โอ้โห มันไม่ได้ฮะ อันตรายครับ อันนี้คือมันไฟฟ้าแล้วมันเป็นไฮโวลต์นะครับเนี่ยอ่าดูแผงว่าใช่ไหม
เหมือนกัน วางเฉยๆดูนี่
เดี๋ยวหาว่าผมนั่นนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่า
ไม่มีอากาศทับไว้อย่างนี้เป็นยังไง
อย่าทำแบบนี้นะครับ หรือใครทำแบบนี้ให้แก้ไขนี่ทับ
เห็นไหมเห็นนะ
ทับสายด้วย
และไอ้แผงนี่กดนี่เลย
นี่เป็นไง
ถูกไหม
โอ้โห ถ้าช็อตนี่เป็นเรื่องนะ
มีโอกาสไหม้ไหม
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
เห็นไหม ถูกต้องไหม
งานไฟฟ้านี่ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ถูกนะ
ปลอดภัยอันดับแรกครับ
โอเค
สวยงามอันดับสองครับ ผมบอกเลยยังไงยืนยันนะครับต้องปลอดภัยก่อนอันนี้คือ
แผ่นน่าจะทำแบบนี้เหมือนกัน
คือทำเป็นออกเหล็กแปะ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 ไว้แง่เนี่ยเนี่ยดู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 อ่ะดูไปดูไปด้วยกันเลยครับอ่ะดูเนี่ย แล้วก็เอาเอาแผงโซลาร์เซลล์มาวางเลย วางแปะลงไปเลย ไม่ยึดใดๆทั้งสิ้น ดูฮะ ดูอ่ะดูดูนี่ครับ นี่ฮะ เสนอพี่เข้าไปพี่บอกโอ้น้องแก้ไขเลย ถ้าอย่างนี้ไม่ไหวบอกก็ควรจะแก้ละพี่หนึ่งคือประสิทธิภาพงานไม่ได้นะครับสองคืออันตรายด้วยนะครับสามคือเดี๋ยวช่างอาจจะติดคุกเอานะถ้าทำอย่างเนี้ย เกิดบ้านเขาไฟไหม้มีใครเกิด เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มนะครับ ไม่เอานะฮะไม่เป็นอย่าทำ นี่ครับ ต่อจากงานล้างแผงคราวที่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเวลาไปล้างแผงเนี่ย ช่างของผมนี่จะจะจะดูดูงานให้ด้วยว่าตรงไหนเนี่ยเรียบร้อยปลอดภัยไหมนี่เป็นไง ขาแผงยื่นไปบ้านข้างๆด้วย โอ้โหดีว่าพี่ก็บอกรู้จักกัน โอ้โหไม่งั้นโดนด่า โอ้ไม่ไม่ผ่านนะ ทั้งประสิทธิภาพและความสวยงามนี่ไม่ผ่านเลยครับ ผมบอกเลยว่าไม่ไม่นั่นเลย ผมเลยแจ้งพี่บอกพี่ เรียกเขากลับมาเลย ก็อย่างที่บอกครับเหมือนคลิปที่แล้วผมก็บอกแล้วว่าพี่ก็บอกจะเรียกเขากลับมาก็ไม่มาครับ สรุปว่าแกก็ไม่
ถือว่าโอเค
ช่างที่มาทำไว้ไม่ไม่กลับมาแก้นะฮะ ก็ให้เจริญแอร์ครับผมเข้าไปแก้ไขครับ ก็เนี่ยครับผมก็รื้อหมดแล้วครับ
ห้าร้อยห้า
อันนี้ก่อนรื้อก็ข้องใจครับว่าแผงมันเสียหรือเปล่า ทำไมมันมันได้โวลต์น้อยจังครับ สิบสิบสองแผงทำไมโวลต์มีร้อยกว่าเอง
ครับผม
เออทำไมใช้ทั้งคืนไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผมดูแล้วมันไม่ไม่ถูกต้องครับ อันนี้คือแต่ละแผงแต่ละชุดนี่ผมโอ้โหเช็คทั้งหมดนะครับนี่ดูครับระบบต่อแบบไฮบริด อนุกรมด้วย ขนานด้วย โอ้โหมั่วมาก <laughs> โอ้มั่วมากแล้วดูนี้นี่ดูนี้นี่อ่าอันนี้แผงนี้ต่อไว้นะอันนี้ต่อจากแผงอื่นนะอ่าดูนะดูรูปนะปึ๊บแต่เส้นสุดท้าย
พี่เราปลดอันนี้อย่างเดียวป่ะเต้ ปลดอันนี้อย่างเดียวใช่ไหม แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวซีต่อไหม ต่อไหมครับ
ไม่ต่อครับลอยไว้เลย
ไม่ใช่ไหมโอ้สุดยอด the best
เอาแล้วมันไม่ครบวงจรแล้ว มันมันโวลต์มันจะมาไหมล่ะครับไม่มาครับ
the best
ยกเลยครับนี่ยกเลยครับอันนี้แผงแผงที่ว่าอ่าวัตต์วัตต์โวลต์เท่ากันนะครับอันนี้เราเก็บไว้ครับมีเจ็ดแผงครับอันนี้เอาไว้ใช้ อ่าอันนี้ไว้ใช้ครับส่วนแผงที่วัตต์โวลต์ไม่เท่ากันนี้ห้ามมาใช้ด้วยกันนะครับหรือลงอย่างเดียวครับอันนี้ชุดโครงเหล็กเขาครับเห็นชัดๆเลยครับเนี่ยเขาเอาเหล็กอย่างเงี้ยครับเหล็ก เหล็กนิ้วครึ่งมั้งเหล็กเล็กๆอย่างครับมามาต่อมาวางมันไม่ได้ชุดงาน mounting นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวใต้แผงของโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ
ขยับแผงมันเลื่อนขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใส่น็อตเข้าที่เดิม
ต้องเผื่อเผื่อระยะให้เขาระบายความร้อนด้วยนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ไม่ใช่เอาเอาอะไรไปวางอย่างนี้เลยไม่ได้นะผมไม่ได้ครับอันตรายครับไม่เอาเลย อันนี้รื้อลงหมดฮะเดี๋ยวค่อยดูครับดูไปเรื่อยๆอ่ะไงนะรื้อลงเลย <laughs> นี่เป็นไง เหลือแค่นี้ครับเหลือสายไฟสองเส้นอ่าเหลือสาย พี วี สองเส้นอ่าท่อสีขาวอันนี้คือของเขาเนี่ยไม่ได้เดิน ground ไว้ด้วยนะครับ ground แผงไม่มีนะ อันนี้ผมเดินสาย ground แผงให้ด้วยนะครับนี่ครับต้องเดินครับนี่ ground แผงเป็นไงอืมเป็นไงทำงานต้องเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ได้ร้อยร้อยท่อเรียบร้อยครับเนี่ยสวยงามครับนี่ครับโอ้โห เหมือนติดตั้งใหม่ครับ <laughs> โอ้โหหรือหรือเละเทะครับเอาลงหมดครับอ่าไม่ได้ครับ ไม่สวยด้วยประสิทธิภาพไม่ได้ด้วยแถมอันตรายด้วยครับนี่ไม่แนะนำครับผมนะครับอ่าอันนี้ก็อย่างที่บอกครับ อ่าให้ทีมงานเข้าไปดูก่อนก็ได้ครับของผมเข้าไปดูก็จะเช็คให้ก่อนนี่ตู้ในบ้านครับโอ้โหผิดหมดครับ อันนี้ผมไม่ได้รื้อเลยนะผมเปิดฝาอย่างเดียวดูสายทองแดงไว้งี้เลย สายทองแดงเปลือยทิ้งไว้อย่างนี้บางสายตัดตัดทิ้งครับดูนี่บางสายพันหัวไว้อ่า นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะพันเทปตีเกลียว แล้วเอาตัว เอ ที เอส สลับไฟ มาค่อมตู้ control ในบ้าน ผิดครับ อันนี้ผิดเลยนะครับผิดหลักเลย
คัดไม่ตัดด้วยเห็นปะ
นี่ แล้วเอา safe safety cut มาก็ไม่ช่วย อันนี้จำภาพเขาไหมนะครับอันนี้คือตู้คอน sumer ของของตัวเก่าเขานะครับอันนี้เป็นตู้เหล็กนะอ่าตู้เหล็กนะครับอันนี้ผมเริ่มถอดนะอ่าจำไว้นะครับบอกเขาภาพเป็นประมาณนี้นะ <laughs> ภาพจำไว้นะ อ่าของพี่เขาใช้อ่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยตัวเดียวกับของผมนะครับเป็นตัว Arnold หกจุดสอง กิโลวัตต์นะครับตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนติดตั้งและการการทำงานเนี่ยไม่ไม่ work นะครับเพราะว่าช่างเนี่ยที่มาทำเนี่ยไม่เรียบร้อยอันนี้คือสายที่รื้อออกนะครับแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยผมก็ไม่เอานะครับใช้แค่แบตเตอรี่หัวเว่ยตัวเดียว ส่วนตัวนี้คือตัวของอ่าตู้ไฟในบ้านนะครับ ต่อไว้มั่วหมดทุกอย่างผิดหมดครับ ผมไล่ทำไฟให้พี่เขาใหม่ครับ
เอ ที เอส ตัวเก่า
เอ ที เอส นะครับจ้ำสายเข้าไหม้ด้วยครับ
ต่อไฟไว้ตรงไหนไหน
นี่ดูนี่ดูขั้วนี่นี่ไหม้ครับ
นี่ใช่ไหม
พอเปิดมีอี
ไม่ไอ้นี่เลยครับ
ทั้งไฟตกไฟตกด้วยนะครับ ไฟตกไฟกระตุกกระชาก นี่ครับ ดีม่านพี่เขาไม่ไหม้ครับ ไม่ได้นะครับ เอ ที เอส ต้องอยู่ในตู้คอน sumer อ่า นี่ถ่ายดูครับหม้อไฟพี่เขาเป็นหม้อ ที โอ ยู แล้วนะครับ นี่ครับ แล้ววิธีต่อ เอ ที เอส ที่ผิดของเขานะครับ ก็คือเอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาคร่อมตู้ main เลย ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ อ่ามันจะทำให้เกิดไฟย้อนนะครับ ไฟย้อนเลยครับ ย้อนเลยนะครับ เพราะเขาไม่ได้แยกตู้ไฟ จริงๆเนี่ยระบบ Hybrid Off Grid นะครับ ไม่ต้องขออนุญาตก็จริงนะครับ แต่คุณต้องแยกระบบออกมา เช่นอยากใช้แอร์หนึ่งตัวสองตัวก็แยกมาใส่ตู้เล็ก แล้วเอาเอาเอาโซลาร์เซลล์เนี่ยมาจ่ายเขา ไม่ใช่ว่าคุณเอาไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ย อ่าทิ่มทิ่มเข้าไปเลย ทิ่มเข้าไปหาตู้ main และทีเนี้ยพอคุณหยุดใช้งานไม่มีอะไรใช้ปุ๊บ ไฟจากโซลาร์เซลล์เราเนี่ย คือผ่านตู้ main แล้วไปเข้ามิเตอร์ เรียบร้อยครับ มิเตอร์กำหนดเขาเรียกอะไรอ่ามันจะบันทึกค่าไฟย้อนกลับไปเลยครับของพี่ย้อนกลับรู้สึกจะ สี่ร้อย กว่าหน่วยครับ มีมีมีหนังสือเตือนของการไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถึงบอกว่าเนี่ยพอผมแก้เสร็จ แก้ให้พี่เขาเสร็จนะครับ ให้พี่เขาถ่ายรูปนะครับ ระบบที่เราทำใหม่แก้ไขใหม่นะครับ แล้วผมก็ต้องเขียนวงจร วงจรไฟใหม่ให้พี่เขาเพื่อแนบไป เพื่อชี้แจงกับการไฟฟ้าว่าไอ้ที่ไฟย้อนเนี่ยเพราะว่าช่างเขาต่อไว้ผิด เพราะหนังสือการไฟฟ้าเขาแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่า ให้คุณปลดระบบโซลาร์เซลล์คุณออกเลย เพราะที่คุณต่ออยู่เนี่ยมันไปทำให้ไฟเขาย้อน เพราะเวลาช่างเขาเข้ามาเช็คเนี่ยมาเช็คมาซ่อมไฟเนี่ยไฟย้อนหาเขาอันตราย นี่คือ off grid นะ hybrid off grid นะครับ คุณเอาไปเอาไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยทิ่มเข้าไปเลยไม่ได้นะครับ ต้องแยกตู้นะครับให้เรียบร้อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยผมจะให้ดูว่าระบบการทำงานของเจริญแอร์เนี่ยนะครับ จริง ๆที่ถูกต้องเนี่ยคือต้องแยกไฟออกมานะครับผมอ่ะดูอันนี้ อันนี้งานติดตั้งนะครับ อันนี้คือ mounting อันนี้ชุดรางปีเนียมนะครับ L feed นะครับ อันนี้งานติดตั้งต้องเรียบร้อยครับ ไม่ได้ครับ เรื่องไฟฟืนนี้อันตรายครับ ไม่ได้ครับ จะมาล้อเล่นไม่ได้ อ่า ปลอดภัยอันดับแรกนะครับ สวยงามอันดับสองครับ แล้วเต็มประสิทธิภาพนะครับ อันดับสาม อันนี้อันดับสี่ก็ service ด้วย นี่เป็นไง <laughs> นี่เผื่อไว้เดินล้างแผงเผิงวันหลังนี่สบายใจเฉิบ อ่า นี่กำลังยึด ตัวกาวครับ ยึดตัวกาวแผงครับ นี่เรียบร้อยครับ ได้ได้แค่เจ็ดแผงครับ อีกห้าแผงนี่มัน อ่าตัวตัวโวลต์ตัวโวลต์ตัววัตต์ไม่เท่ากันนะครับ ไม่ได้ครับ จริงๆตัวแผงเนี่ยต้องขนาดเดียวกัน อ่ะอันนี้เป็นไงตู้ใหม่ นี่ครับเป็นตู้ประจำของที่ร้านเจริญแอร์ครับผมนี่เดี๋ยวเป็นตู้หน้ากระจกนะครับอันนี้ถอดหน้ากระจกไปก่อนกำลังใส่อันนี้ยึดติดตั้งใหม่หมดครับผม อ่าไอ้นี่ห้าแผงที่ไม่ได้ใช้ครับลงมาเลยครับ ไม่ได้เรื่องนะครับต่อไปอย่างนี้ไอ้นี่สายเดิมเขาผมก็ไม่ใช้นะ ผมไม่มั่นใจเลยว่าของเขานี่มันมันเป็นยังไงนะครับมันผมกลัวว่ามันต่อแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาครับก็เลยเอาออกหมดเลย คือเหมือนติดตั้งใหม่ครับรื้อใหม่หมดเลย นี่ครับเป็นไง เป็นไงนี่เข้าหัวสายใช้ใช้คอร์ดเอ็นด้วยเป็นไงเป็นไงโอ้โหไม่อยากจะคุยนี่เดี๋ยวดูครับทำสวยๆครับปลอดภัยครับเรียบร้อยครับ อ่าเสียตังค์แล้วต้องดีขึ้นครับแล้วต้องปลอดภัยด้วยแล้วก็ต้องเต็มประสิทธิภาพด้วยครับนี่ครับ อ่าค่อยๆทำกับใจเย็น <laughs> ไม่รีบโอ้โหเข้าอยู่สามสี่รอบครับโอ้โหไม่ธรรมดา อ่างานช้านิดนึงครับแต่สวยสวยงามครับปลอดภัยครับนี่ครับไล่ระบบทุกอย่างครับทำเกือบจะใหม่หมดทั้งของพี่เขานะ อ่ะดูไปเรื่อยครับอ่าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากนะครับดูคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจริญแอร์หน่อยนะครับผมกดแชร์ก็จะดีครับจะได้ดูครับใครๆก็อาจจะไม่เคยเห็นครับวิธีงานติดตั้งของระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ที่ดูดูโอเคแล้วกันผมก็ไม่ได้บอกว่าว่าว่าดีกว่าเขานะเอาเอาเป็นว่าดูดูเรียบร้อยปลอดภัยแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานแล้วกันนะครับนี่ครับดูครับอ่าก็ฝากกดกดแชร์นิดนึงนะครับ <laughs> ก็กดกดติดตามด้วยก็จะดีมาก <laughs> ทำหน้าที่กันนิดนึงครับไม่ใช่เข้ามาดูอย่างเดียวอืม อ่าเห็นไหมครับนี่เป็นไงมี เป่าไล่เฟิงไล่ฝุ่นเรียบร้อยเศษสายเฟิงสายไฟไม่ให้มีตกอืมกระเด็นกระเด็นเดี๋ยวไปเชิงไปช็อตไม่ไม่ได้ไม่ได้ เป่ากระจุยกระจายอ่าเรียบร้อยเป็นไงครับนี่เป็นไง เปลี่ยนเป็นตู้หน้ากระจกครับสวยงามครับนี่ยึดใหม่หมดนะครับตัวอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์นี่ยึดใหม่หมดแล้วก็ติดตัวตะแกรงกันจิ้งจกให้เรียบร้อยครับ ก็ครับผมอย่าใช้ความรู้สึกนะครับระบบไฟครับก่อนเปิดระบบทุกอย่างครับเช็คให้หมดครับ อ่า จากโซลาร์เซลล์มาครบไหมนี่ขึ้นเท่าไหร่อันนี้ดูดูดูในคลิปครับ
ร้อยเก้าโวลต์เลยเห็นป่ะ
จากร้อยร้อยกว่าๆไปครับนี่
ตอนแรกมีเท่าไหร่ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
อันนี้แค่เจ็ดแผงนะมาสองสามร้อยกว่าเลยเห็นไหม
แล้วอันนี้สิบสองแผงใช่ไหม อันนี้เจ็ดแผง
เป็นไง
เจ็ดแผง
เป็นไง
อ่า
เป็นไงเต็มเต็มครับมาสามร้อยกว่าโวลต์แล้วอ่าอันนี้ก็เช็ค
โซลาร์เซลล์มาสามร้อยใช่ไหม
เช็คตัว เอ ซี ใช่ไหมอันนี้ไฟ เอ ซี ครับอ่าเอ
ใช้ได้นะสองร้อยยี่สิบมานะ
ซีมา
ครับผม
เกือบสองร้อยสามสิบอ่าต้องเช็คครับค่อยๆไล่เช็คครับเพราะว่าตัว hybrid off-grid นี่เขาจะใช้พลังงานสามส่วนครับคือ
ครับผม
อ่าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ไฟจากตัวไฟบ้านมาสำรองไว้นะครับแล้วก็ตัวจากแบตเตอรี่ตัวนี้ผมต่อให้พี่เขาตัวเดียวนะครับคือคือตัวสี่สิบแปดโวลต์ อ่าตัวนี้ร้อย
นะสิบแปดโวลต์นะ
ร้อยแอมป์นะครับ ของหัวเว่ยอ่าของพี่เขานะครับอันนี้ผมต่อให้ตัวเดียวอันนี้พอครับพี่เขากลางคืนใช้แอร์ตัวเดียวกลางวันก็มีชาร์จรถไฟฟ้าของพี่เขาด้วยอันนี้พอครับสี่สิบแปดโวลต์ร้อยแอมป์ สวยงามครับร้อยเฟิงร้อยเฟกยึด แคมเรียบร้อยครับสายพี่เขาเป็นเบอร์ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ของพี่เขาใช้เบอร์ห้าสิบนะอ่าดูครับดูตามแผนภูมิครับ
เปิดไฟ
อ่าค่อยๆทยอยเปิดครับ เปิดตามขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่นึกจะเปิดอะไรก็เปิดโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวพังนะครับ มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่เป็นไง ไฟแผงมาสามร้อย สามร้อยโวลต์นะครับสามร้อยสี่โวลต์ไฟบ้านมาสองร้อยสามสิบนะครับอ่าไฟของตัวแบตเตอรี่มาเกือบห้าสิบ อ่าเกือบห้าสิบ ห้าสิบโวลต์ อ่าอันนี้ต้องตั้งครับ ต้องตั้งด้วยนะครับ ไม่ใช่มาติดปุ๊บใช้ได้เลยไม่ใช่นะฮะ ตั้งทุกอย่างครับ ต้องต้องศึกษามานะครับ ไม่ใช่ทำกันดุยดุยเลย <laughs> ไม่ได้นะผมบอกเลย โอ้ตั้งวิธีใช้งานด้วยนะครับ ว่าตั้งแต่ละแต่ละอันเนี่ยตั้งยังไง ตั้งการกินการจ่ายยังไงนะครับ อันนี้ก็คือจะมีตัว timer ให้ด้วย มี timer มีตัวสลับไฟนะครับ ในตู้คอน sumer นี้มีทุกอย่างครับ มีวัตต์มิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ มีอ่ามีอะไรอ่ะ มีเบรกเกอร์ เอ ซี เบรกเกอร์ ดี ซี มี surge surge กันฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ มีวัตต์มิเตอร์ นะครับ มี Shino timer นะครับ ตัวกันกระแสนะครับ กระแสตก ตกกระตุกกระชาก ตัวชิโนจะตัดก่อนนะครับ แล้วก็มี magnetic นะครับ เป็นตัวสลับไฟนะครับ สลับกลางคืน กลางคืนก็อาจจะของพี่เขาเนี่ยผมตั้งไว้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็ให้ค่อยกลับไปใช้ไฟบ้าน แต่ว่าตั้งแต่เช้านี่ก็ใช้โซลาร์เซลล์ไปเลยครับ ยาวๆไปเลย แล้วก็ยืดหยุ่นครับสามารถตั้งได้ อ่าตัวนี้ตัวตัวในบ้านผมแก้ให้ใหม่นะครับ ผมรื้อระบบไฟพี่เขาใหม่เลยไอ เอ ที เอส ตัวเก่าผมออกเลยนะครับ นี่จริง ๆ ต้องตั้งตู้แยกอย่างนี้นะครับ ตามระบบนะครับ ตั้งตู้แยกนะครับ แยกออกมานะครับ ตู้แยกแล้วก็มาจ่ายโซลาร์เซลล์อย่างนี้ แล้วมีปลั๊กฉุกเฉินอย่างนี้
เปิดเลยเร่งไปไล่เปิดแอร์
ถ้าไฟดับนะครับ สามารถเสียบตรงนี้นะครับ ไป
ครับผม
ต่อไปแสงสว่างพัดลมเราเตอร์
แล้วก็จะเป็น
อะไรก็ได้ครับ ได้ใช้งานได้ก่อนเลยสบายๆ เพราะพี่เขามีแบตร้อยแอมป์
สามตัวนี้
ตัวนี้เลย
อ่า นี่แยกอย่างนี้ครับ แยกมาเลย แยกโหลด เขาเรียกว่าแยกโหลดนะครับ อย่าไปยุ่งกับไฟบ้าน
ของเราก็จะมีปลั๊กฉุกเฉิน
นี่ อ่า อันนี้ทยอย ทยอยไล่เปิดไล่เช็คนะครับ ทุกอย่างทำตามขั้นตอนครับ สวยงามครับ ติดตั้งสวยงามตามระบบครับ ปลอดภัยครับสำคัญ อันดับแรกปลอดภัยครับ นี่ครับเช็คให้ทุกอย่าง อืมเป็นไงมาสองร้อยสามสิบใช้สบายพี่เสียบหุงข้าวได้เลย <laughs> นี่เหมือนบ้านผมเลย โอ้โหทุกวันนี้หุงข้าวนอกบ้าน โอ้ประหยัดทุกอย่าง อ่าฮะเป็นไงครับ นี่ดู อ่าเดี๋ยวแล้วตามมาเช็คต่อมาพี่มาดูต่อพี่ <laughs> โอ้โหไม่ได้ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ก็ดูดูเพลินๆด้วยครับ ดูยาวๆครับ สาระนิดนึงครับ อย่างที่บอกครับเผื่อบางทีใครเนี่ยไปติดหนึ่งคือติดเอง สองคืออ่าไปติดกับช่างที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าถูกต้องตามระบบหรือเปล่านะครับ ลองเรียกอ่าที่ร้านนะครับ เข้าไปไปล้างหรือไป recheck ก็ได้ครับ recheck ดูว่าเป็นไปตามระบบไหมก่อนนะครับ ว่าถูกต้องไหม นะครับ เพราะเรื่องฟืนไฟนี่ผมไม่เอาเลยครับ อันตรายครับไม่ได้ครับ อ่านี่ครับอ่าเป็นไงครับดูสวยงามไหมไหมดูคนคนละอย่างกับตอนแรกนะไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูตอนแรกครับอืมถอยหลังไปดูได้เลย อ่านี่ดูเลยไปกินสามสามวัตต์นิดๆนะครับแต่จ่ายออกนี่คือแอร์ตัวหนึ่งเลยนะ
ไฟใจออกเท่าไหร่ ห้าแอมป์กว่า อันนี้คือเราประหยัดอยู่ถูกไหม
แอร์หมื่นแปดกำลังเดินอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ไฟ
นี่คือระบบโซลาร์เซลล์เราทำงานอยู่ ใช่ไหมไฟบ้านคือ
ไฟเลี้ยงไฟบ้านนี่คือไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ระบบนิดเดียวแทบไม่
อ่านี่ครับตามระบบต้องเป็นอย่างนี้ครับตัวตู้ต้อง
ไม่ได้ใช้เลยถูกไหม มามาดูต่อ
ตัวตู้เป็นกระจกในข้อดีคือหนึ่งคือเราเห็นทุกอย่างมันได้หมดนะครับอ่าเห็นทุกอย่างได้หมดสองคือถ้ามีอะไรช็อตไหมเราเห็นก่อนเลยเห็นไหมและที่สำคัญสวยงามด้วยอืม
มิเตอร์จะเห็นเห็นไหม
ไม่ได้ <laughs> ต้องเน้นสวยด้วยเสียตังค์แล้วต้องดีขึ้น
เท่าไหร่หนึ่ง หนึ่งจุดสองหกป่ะ
อ่าอันนี้ดูอ่าดูแผนภูมิของตัวอินเวอร์เตอร์พี่เขานะครับนี่
ใช่ไหมกิโลวัตต์กว่าถูกไหม อ่า แล้วก็ไฟไฟสีแดงนี่คือไฟบ้าน
เห็นไหมนี่เนี่ยไฟบ้านไฟบ้านนอนรอเฉยครับนี่
ไม่ได้ต่อเข้ามาเลยถูกไหม
<laughs> เป็นไงเป็นไง
ไม่มีเส้นมาเลยเห็นชัดนะ
เป็นไง นี่ไฟแผงเข้านี่ไฟแบตเตอรี่เข้าอ่าจ่ายออกเป็นไงหนึ่งจุดสองสบายๆครับผม
อันนี้ไฟแผง ไฟแผงอยู่ที่ประมาณเกือบสามร้อย แบตเตอรี่ก็กำลังชาร์จอยู่ห้าสิบ
อ่าครับผม อันนี้ก็จุดเริ่มต้นแค่เรียกไปล้างแผงเท่านั้นนะครับแล้วก็พี่ก็ฝากเช็คระบบให้ด้วยเท่านั้นเองก็
อ่าอันนี้ไฟไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับจ่าย สองร้อยสามสิบ โอเคไหมนี่
เนี่ยฮะกลายเป็นว่าต้องรื้อรื้อทำใหม่เลยเพราะระบบไม่ถูกต้องดีว่าพี่ก็ติดไว้ไม่ไม่กี่เดือนนะครับ
สามวัตต์เปิดแอร์หมื่นแปดอยู่กินแค่สามวัตต์ ก็คือหลอด
รู้สึกว่าตาม
แอล อี ดีเล็กๆดอทเดียว
ตามตัวหนังสือที่เขียนไว้ในตู้เนี่ยเมื่อประมาณเดือนสิงหานะครับประมาณสักห้าหกเดือนประมาณเนี้ย
วิธีปิดนะครับพี่ ปิดสวิตช์ข้างเครื่องก่อนอันดับแรก
ครับ ก็ดีว่าพี่เขาเอะใจครับว่ามันทำไมมันมันได้น้อยจังเงี้ย
ปิดก่อนนะครับปิดสวิตช์ข้างเครื่องก่อน
ก็เลยเรียกเรียกทาง
แล้วก็มาปิดไฟแผงโซลาร์เซลล์
ทางเจริญแอร์เนี่ยเขาไปล้างแผงก่อน
ไฟอ่าเอ
นะครับ
ซี บ้าน
ไปดูว่าเป็นที่แผงมันเลอะไหมจริงๆไม่ใช่แผงเลอะครับ
สองร้อยยี่สิบโวลต์
ระบบผิด
แบตเตอรี่สุดท้าย
<laughs> โอ้โหผิดเยอะด้วย
นะครับของพี่ตัวนี้มีบี
<laughs> ประมาณนี้ครับผม
เอสอยู่แล้วนะครับ
ผิดทุกอย่างเลยครับแบตเบิร์ดอะไรโอ้โหต่อเตอไปเยอะครับ
ใช้กดสวิตช์ค้างของคอมพิวเตอร์ มันจะดังตึ๊ดให้ไฟเขียวมันดับคือจบ บี เอสไม่จ่ายไฟพี่จบแล้ว
ประมาณนี้แล้วกัน อ่า
นี่คือขั้นตอนการปิด
ก็เลยว่าเรียกไปก็ดีครับว่าล้างแผงก็จะได้ได้เช็คระบบให้ด้วยนะครับ
วิธีเปิดก็เหมือนกัน อะไรปิดก่อน
ก็เลยได้
ย้อนจากไฟถูกต้องคราวนี้เราปิดที่หลัง
ได้ของของคุณภาพไปเลยนะครับความปลอดภัยนี้อันดับหนึ่งเลยครับ
ถูกไหมเปิดก่อน เปิดไอ้นี่ก่อน
นะครับแล้วก็
แล้วก็เปิดไฟ เอ ซี บ้าน
สวยงามอันดับสองนะครับคุณภาพการใช้งานอันดับสามนี่เป็นไง
เปิดไฟแผง พอทุกอย่างทำงานเรียบร้อยถึงเปิดข้างเครื่องสวิตช์ข้างเครื่องก็คือ
นี่ครับ มีสอนการเปิดปิดให้ด้วยครับ มีอะไรสอบถามได้เลยครับหน้างานบอกมาเลยนะครับ
ต่อไฟไปใช้ อ่า
อ่าเปิดยังไงปิดยังไงนี่สอนด้วยตรงไหนไม่เข้าใจนี่บอกทุกอย่างครับ
อันนี้หนึ่งสองสามอันนี้ ไฟเข้าไปหาตู้ใหม่
มีปัญหาก็โทรโทรได้
ข้างเครื่องคือเขาจะจ่ายไฟเข้าบ้าน
นะครับโทรได้ไลน์มาได้เลยครับ
ไม่สับสนนะพี่วิธีการปิดนะ
ก็ ยินดีนะครับให้บริการนะครับทุกท่านนะครับ
ถ้าพี่อยากปิดกิโลวัตต์ อ่าเดี๋ยวผมไปล้างแอร์
หรือใครไม่ไม่ค่อยมั่นใจว่าเออต้องต่อไว้ดีไหมหรือยังไงก็ก็สามารถนะครับเรียกเจริญแอร์เข้าไปไป recheck ได้นะครับ ตรวจเช็คให้ครับไม่มีปัญหาครับผมนะครับ นี่คือตัวในบ้านครับรื้อตัวเก่าออกไปแล้วครับต่อระบบไฟให้ใหม่ครับ สวยงามปลอดภัยครับไฟไม่มีตกนะครับนี่เป็นไง เนียนกริบขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ